สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive facebook.com/biglive บอกหรือเว็บไซต์ itcoolgang.com ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสิ่งที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ นั่นก็คือ ASUS TUF Gaming นะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่า เฮ้ย มันดูขาวอะ อ่ะ งั้นเอามาให้ดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ คือน้ำหนักของเครื่องก็ประมาณหนึ่งนี่นะครับ มันคือ TUF Gaming ที่เป็น Limited Edition นะครับ สีขาวสวยงามมากๆเลยทีเดียว มันจะมีราคาและ คุณสมบัติอย่างไรนะครับ เรามารับชมกันเลยดีกว่า สำหรับ TUF Gaming นะครับ ในตัว F15 Dash ตัวนี้นะครับ จะมีความแตกต่างกับชาวบ้านก็คือสีขาวนั่นเองครับ เรามาดูกันดีกว่า เพราะว่านี่ก็คือการรีวิวครั้งแรกของเราเกี่ยวกับเครื่อง TUF Gaming นะครับ ก็จะเริ่มจากฝั่งด้านข้างซ้ายกันก่อนนะครับ ก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับ ก็คือพัดลมเนี่ยมันจะมี 2 ฝั่งนะครับ ตรงนี้จะเป็น DC in นะครับ ชาร์จไฟนะครับ มีเป็นช่องเสียบแลนนะครับ RJ45 นะครับ แล้วก็มี HDMI แบบเต็ม ตัว USB นะครับ Type A นะครับ และตรงนี้นะครับ Thunderbolt แล้วก็รองรับการชาร์จไฟแบบ Power Delivery แต่กำลัง 100 วัตต์นะครับ ช่องเสียบ หูฟังอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนด้านหน้าเนื่องจากความเป็น TUF Dash นะครับเดี๋ยว ส่วนด้านหน้านะครับ เนื่องจากเป็น ตัวของ TUF Dash นะครับ มันก็จะมีความบางและก็เบานะครับทำให้มีการติดตั้งช่องระบายอากาศแบบนี้ แต่ว่าน้ำหนักยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้และถือได้อยู่ครับ ทางฝั่งขวามือนะครับ ก็จะมี USB ให้ 2 ช่องนะครับ ทั้งหมดเป็นมาตรฐาน 3.2 นะครับ คือรองรับแบบ Super Speed แล้วก็มี Kensington Lock ถามว่าทำไมต้องมี เพราะว่าเวลาที่เราใช้และเราอยู่นอกสถานที่นะครับ ตัวนี้สามารถช่วยป้องกันการโจรกรรมเกิดขึ้นได้นั่นเอง ส่วนตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็จะออกแบบให้ดูแบบโค้งมนขึ้นมานิดหน่อยครับ ทางด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัวบานพับนะครับ เอาไป 3 2 1 ส่วนด้านหน้าที่หันมาหาตัวคุณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไว้สำหรับดันเครื่องโน้ตบุ๊กปกตินะครับ ไว้สำหรับเปิดหน้าจอ และมาถึงด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะประกอบด้วย1นะครับลำโพงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าตำแหน่งของมันนั้นค่อนข้างถูกต้อง แล้วก็จะมีช่องต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการระบายอากาศเนี่ย จะเจาะเอาไว้เพื่อให้อากาศนั้นสามารถถ่ายเทออกได้อย่างรวดเร็วครับ และที่สำคัญนะครับมีแผ่นยางมาให้ด้วยทั้งหมด 4 จุดแบบนี้ครับ สำหรับ TUF Gaming นะครับในการเปิดก็เหมือนกับโน้ตบุ๊ก ASUS ทั่วไปเลย บานพับเดี๋ยวนี้นะครับ เครื่องเล่นเกมเดี๋ยวนี้ก็ทำได้เบาลง แล้วก็มีประสิทธิภาพในการยกได้ดีนะครับ แต่ว่าองศาในการยกของ TUF Gaming นั้นน่ะหลายคนบอกว่าเอ้ยมันจะยกได้ขนาดไหนนะครับ ก็ทำได้ประมาณเท่านี้ครับ ก็ถือว่าเป็น standard ของโน้ตบุ๊ก gaming ทั่วไปแล้ว เรียกได้ว่ามันโดดเด่นใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเปิดเครื่องนะครับ ก็คือกดปุ่มเหมือนเดิมนี่ แต่ว่าไฟนะครับ รอบนี้คือจะเรืองแสงขึ้นมาเฉยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว TUF Dash ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ผิวพรรณดูบริสุทธิ์ผุดผ่องมากๆเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีสเปคแบบนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Intel Core i7 นะครับ แล้วก็มี Thunderbolt 4 รองรับ Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็ปุ่มกดในต่างๆนั้นถือว่า Touchpad นั้นก็ทำได้ดี แต่ไม่มี Number Pad นะครับ Number Pad จะต้องเอารุ่นปี 2020 นะครับ อันนี้เป็น Edition พิเศษ ส่วนหน้าจอนะครับก็แสดงผลในลักษณะแบบนี้ครับ ก็ถือว่าคมชัดดูดีสดใสและก็สวยนะครับ อันนี้นี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมอะหรี่แสงลงมาประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะแสดงผลโดยที่ไม่ทำให้ตัว รายละเอียดต่างๆ นั้นเสียไปนะครับ มีทั้งตัว ไมโครโฟนนะครับ อยู่ 2 จุดด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าดูดีใช้ได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการแสดงผลหน้าจอกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกัน สำหรับแผง Keyboard ของ TUF Gaming นะครับเรียกได้ว่าใหญ่หนานุ่ม แล้วก็มี texture ที่โอเคมากเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการพิมพ์งานเนี่ยถือว่าเป็นอีก Keyboard หนึ่งนะครับที่โอเค และที่สำคัญนะครับก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับที่แยกออกมาเด่นชัดว่าเอ้ยมันไว้สำหรับกดนะครับในการควบคุม control เกี่ยวกับเกมได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดี แล้วก็มีสีไฟที่โหสวยงามนะผมว่า แล้วมันก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนเดิม
สำหรับสเปคที่คุณเห็นนะครับ ก็คือสเปคของ TUF Gaming Dash นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่เราได้รับมารีวิวนะครับ ก็จะเป็น Intel 11 Gen นะฮะ ยังไม่ใช่ 12 นะครับ แต่ว่าการ์ดจอนั้นก็ถือว่าแรงใช้ได้ก็คือ RTX 3060 นะครับ มีแรมอยู่เยอะพอสมควร และสามารถที่จะทำ Dynamic Boost ได้ เรียกได้ว่าสเปคนั้นค่อนข้างจัดเต็มในภาพรวมครับ สำหรับ ASUS TUF Gaming นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับระบบกันก็คือเป็น Windows 10 เหมือนเดิม และที่สำคัญนะครับ มันสามารถไปต่อกับ Windows 11 ได้ แต่ว่าอันนี้ผมไม่กดไปต่อนะ เพราะว่าทาง ASUS เขาไม่ได้กดนะครับ ในส่วนสำคัญนะครับ ขอเริ่มจากตัวเล็กก่อนนั่นก็คือ My ASUS ซึ่ง My ASUS นะครับ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่า setting อะไรต่างๆ มากมายนะครับ ในระดับหนึ่งนะ มันก็จะบอกเรื่องประกันเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ที่ได้มาครบนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าตัวไหนอัปเดต แล้วก็ตัวไหนที่มีปัญหา มี ASUS One ด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์ ASUS หลาย ๆ ตัวที่สามารถควบคุมและดูแลได้ มาถึง Armoury Crate นะครับ ซึ่ง Armoury Crate นั้นในตัวนี้ก็ได้หน้าตาแบบใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าในธีมของมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น ROG หรือว่า TUF Gaming หรือว่าเป็นแบบธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกัน จะบอกข้อมูลครบตั้งแต่ความร้อน CPU นะครับ ความจำที่ใช้ แล้วก็ในเรื่องของสเปครายละเอียดต่างๆค่อนข้างครบนะครับ System เนี่ยมันก็จะมีบอกทั้งเรื่องของการจัดการความจำการจัดการ CPU นะครับว่าจะเป็นแบบไหน มีเรื่องไฟด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของเสียงนะครับ ที่จะต้องมีการกดอัปเดตก่อนนะครับ หลังจากอัปเดตแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ คือการทำงานของมันแบ่งออกเป็น 2 จุดนะครับ ได้แก่ 1 Input ก็คือไมโครโฟนนะครับ เข้าสู่นี้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็จะตัดออก แล้วก็ตัวของ Output ถ้าเป็นเสียงที่มีการรบกวนเช่นเดียวกันก็จะตัดออกนะครับ ก็คือเป็น two way AI noise cancelling แล้วก็จะเป็นตัวของ Resource Monitor ดูว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเท้าความถึง ROG เครื่องที่แล้วที่เราได้รีวิวนะครับ Strix Scar ก็มีฟีเจอร์ AI Noise Cancelling แบบ two way เช่นเดียวกันครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ Aura Sync เราสามารถที่จะตั้งค่าอะไรต่างๆได้นะครับ เกี่ยวกับสี แล้วก็ปรับเรื่องของการแสดงผลหน้าจอนะครับ Game Library แล้วก็รวมไปถึงการกำหนดสตูดิโอต่างๆ มีดีล มีฟีเจอร์ มีข่าว มีอัปเดตนะครับ เปลี่ยนธีมได้นะครับ จะเป็น TUF เป็น ROG หรือว่าเป็น ASUS ปกติจะได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีการแจ้งเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ แค่นี้แหละครับ คือลูกเล่นของมันทั้งหมดที่มีอยู่ภายในเครื่องของ ASUS TUF Dash F15 เครื่องนี้ครับสำหรับการทดสอบ Benchmark นะครับ เราทดสอบด้วยกันทั้งหมด 3 โปรแกรมนะครับ ก็เริ่มต้นจาก 3D Mark กันก่อนเลยนะครับ ก็ทำได้ที่ 5,880 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดี แล้วก็ frame rate นั้นสามารถที่จะใช้ได้ถึง 65 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเกม Battlefield V นะครับ Battlefield 5 นั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็น PC Mark 10 นะครับ ก็ทำได้อยู่ที่ 822 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่เรียกว่าค่อนข้างสูง ส่วน Crystal Disk Mark นะครับ แม้ว่าอาจจะแพ้ทางด้านของ ROG Strix Scar ที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านั้น แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าราคาเครื่องรุ่นนี้กับ Strix Scar นั้นคนละกลุ่มกันทำให้ราคาของเครื่องนั้นนะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ
เอาละครับ นี่คือคะแนน Benchmark ที่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ทำได้นะครับนั่นคือ TUF Dash F15 แต่ยังเป็น Intel Generation ที่ 11 อยู่นะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูนะครับ ก็สามารถทำ average นะครับ อยู่ที่ 50 frame rate ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งถ้าสมมติเอาในเรื่องของ gaming นั้นก็ถือว่าทำได้โดดเด่นมากเลยนะครับ แต่แนะนำว่าเราควรจะต้องเสียบปลั๊กนะครับเนี่ยเราเสียบปลั๊กอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้ performance ของเครื่องนั้นนะดันไปถึงระดับนี้ได้เลยครับ
ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็มีขนาดอยู่ที่โอ้โห75 วัตต์ hour นะฮะก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ มันสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานสุดๆนะครับ อันนี้คือไม่ได้เปิดเกมไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับ 4 ชั่วโมง 5 นาทีนะครับ ถือว่า ก็ตามสเปคของ คอมโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ ก็จะอยู่ได้ ประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเรา render เล่นเกมเลยเนี่ย มันอยู่ได้มาแค่ 2 ชั่วโมงก็หมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยปลั๊กเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคอมพิวเตอร์เล่นเกมอยู่นะครับ
สำหรับที่ชาร์จของคอมพิวเตอร์ ASUS TUF Dash F15 นะครับ จะให้อยู่ที่ 200 วัตต์นะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสเปคว่าคุณจะได้สเปคไหนนะครับ อย่างตัวนี้เป็นสเปคตัวท็อปก็จะได้อะแดปเตอร์ที่ใหญ่หน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้เครื่องที่มีอะแดปเตอร์ของ ASUS เหมือนกันที่มีกำลังสูงก็สามารถที่จะชาร์จได้เช่นเดียวกันครับ
หลังจากที่เราได้ทดลองใช้งานเจ้าคอมพิวเตอร์รุ่นนี้มานะครับ ก็พบว่าศักยภาพของมันนั้นก็ถือว่าเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยทีเดียวนะครับ กับราคาของมันตัวที่ได้รีวิวนะครับ ก็มีราคาอยู่ที่ 44,990 บาทนะครับ แต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคากันได้เล็กน้อย อันนี้ก็ต้องไปสอบถามทางหน้าร้าน ASUS นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนี่ก็คืออีกคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถนำมาเล่นเกม แล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ พร้อมกับระบบ Noise Cancelling นะครับ ก็คือครบเครื่องในราคาที่เรียกว่าชิปแพงแบบนี้ แต่ก็ยังได้คอมพิวเตอร์ที่มีศักยภาพที่ดีอยู่ ดังนั้นเนี่ย ใครที่จะรีบหาซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ TUF Gaming สีขาว รีบกันหน่อยเพราะว่าจำนวนของมันนั้นมีไม่เยอะครับ
แล้วก็มาพบกับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็น gadget อะไรนั้น รอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างหน้านี้ รวมถึงใน facebook.com/biglive บอกครับ